นาว เปิดคลิปนะสบายดีป่ะลุงนะลูก มื้อนี้ล่ะไปไส มาหยัง โอ้ค่อยๆแหน่จะเห็นหยัง มาซื้อหยังแหละ วะ มาซื้อขนมรุ่นนี้นะ <laughs> ปลาพี่น้อง ซื้อปลา
ให้เด็กก็ไปชิดพันหนึ่งค่ะ
ปลากด นี่ซื้อสองกล่อง ซื้อมาไว้ให้ยาย
ถ้าจะได้ค่ะ
มักแตง แตงกะ
อืมอืมอืม นั่นเขาลูกแล้ว
อ่าใจ นี่ได้ปลา มาพี่ลูก ของขายพี่น้อง ซื้อขนม ชวนไปซื้อแต่ขนมอันนี้นะ มีฮอตเทา โอ้น้ำตาล ป้าขายหยัง
ไปค่ะ
ขายผัก ไปเอาลูกไปเอาให้แม่ยายเอาให้ อ่าเขียด <laughs> เขียดน้อยพี่น้องอ่อม มีเขียดมีกระปู มีหมดแดงไปเอานะแม่ โอ้ยพาเฮามา
สี่กับสาม เจ็ด
ใส่เอาอันนี้ เออให้แม่ยายใส่ถุงให้ลูก
บ่ให้เราบวกของเราก่อน ตัวนี้ห้าสิบ ตัวนี้เช้าไปเจ็ดสิบ เจ็ดสิบตัวน่ะเจ็ด ไปเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบเจ็ด
แม่นหยังหน่อไม้
เอาไหม
<laughs> น้องมะนาวผ่านห้านนี่บ่ได้ เจ้าคือสิเอาหลายแนวเด้อลูกเอาอย่างเดียวเด้อลูกเด้อ
มากาขับไปให้เด้อกูขับไป
เออ
มาได้ต้นเขาก็มาให้เยอะ
อ่าบ่ได้ผักกะหล่ำเราปลูกเองนะ ตาสะอ่อน ถ้าซื้อเนื้อหมูเนาะเนื้อหมูทันละมาพี่น้องซื้อเนื้อหมูมาผัดเด็กๆหมักไปมาพี่ลูกละไปหาหมองนั่งปะมาพี่
อื่นนะแนวอื่นมัน บ่อ้อมขี้เล็กก็มีเด้อ
อ้อมขี้เหล็กก็มี
แต่มันกรอบมันหวานแหละแซ่บ
จนนั่นผ้ากันก็แหลงไปเองอันผ้ากะหล่ำนะว่ามันแน่นนะผ้านะมันจะแหลงไปเอง <laughs> เขียดเขียด
สิบพัน
เออห้องไผ่
เขียตีเขียจะอันเขียจะหน้าตัวใหญ่นะเก้าพัน
ตัวนี้นะสาวตัวนี้นะสิบโอ้ยเขาซื้อเมื่อมือน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเขาค้างไว้เขาลืมจนอีแม่ถามมันก็เหยียดแกเด้ <laughs> ตัวอยากหัวได้พักมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อแรงสิป่นปลาให้อีแม่กินได้บักน้ำมื้อหนึ่งแล้วก็ได้พักนี่นะพักพักคะน้าดาวจะสิไปซื้อเนื้อหมูจักโลนึงมาไว้เผื่อเด็กๆเด้พวกแม่ค้าก็กำลังเริ่มมาร้านขายหมูก็มาสองร้านแล้วเดี๋ยวจังสิลงไปซื้อเนื้อหมูเฮ็ดหยังเกาะบ่ <laughs> โอ้ยออกมา
ไปยังมาอยู่ไกลยังเลย
จ้ะคนขี้ดื้อคนกระเด็กกระเด็กกระเด็กอืออืออ่ะ
ให้
อยู่ไสก็บ่คัก
ให้มา
เดี๋ยวจังสิอันไปหับจะหน่อยก็ไปหับเด็กๆเลิกโรงเรียน
บ้านจะได้
ถ้าซื้อเนื้อหมูพี่น้องยังเป็นอันนะอยู่ยังเป็นตอนบักใหญ่ๆอยู่อ่ามะนาวสุดหน่อยคืองามแท้นะเด้ <laughs> วันนี้เฮาลงมาแต่เว้นพี่น้องเอ้ยหาเนื้อหมูก็หากะมา
แม่เอาตุดน้อยแล้ว
เอ้ยล่ะใส่บ่ได้
ไม่อะไร
ใส่บ่ได้มันน้อยลูกอ่ะตอนนี้ก็ยังรอคิวถ้าซื้อหมูโดยโดยถ้าซื้อเนื้อหมูก่อนมื้อนี้หนังเค็มอือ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 ร้านข้าวต้มขนมทางนั้นมีเบิดตลาดบ้านเฮาก็ตลาดน้อยๆพี่น้องตลาดชุมชนบ้านเฮาเองก็ไผได้หยังก็เอาลงมาขาย ถ้าซื้อชิ้นหมู ตอนนี้เฮากะมาแต่ตลาดเลยพี่น้อง ขึ้นมาแวะถาหับเด็กๆ มานั่งหลินถาทันละหอนโมงเลิก น้องมะนาวก็ไปหลิน น้องมะนาวไปหลินปู้ <laughs> หลินน้ำเบยเตยเพิ่นบอก เฮาก็มานั่งถาเด็กๆก็ซื้ออิหยัง ซื้อเนื้อหมูโลหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มีอิหยัง ไข่มดแดง ไข่มดแดงงามงาม เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ซื้อไข่มดแดงแหน่สิบพัน แล้วก็ ซื้อผักคะน้ากำหนึ่ง ซื้อหมักน้ำน้ำป้าเพิ่นรุดให้ เพิ่นมาให้น้องสาวเพิ่นกิน <laughs> เนื้อหมูโลหนึ่งก็สิมาผัดใส่ผักคะน้า บรรยากาศก็อุ่นขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย กลางเว็นก็จนอยากร้อนพู้นแหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไข่มดแดงงามงาม งามกว่ามื้อนั้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิมีไข่ตึงๆนี่ ไข่ตึงกว่ามื้อนั้นอีก เป็นตาหยำแท้ น้องมะนาวเด้เพิ่นสะออนมื้อซื้อมื้อนั้นนะ เพิ่นก็สิว่าเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นหยำลองเบิ่ง <laughs> งามพี่น้อง ก้อยกินมื้อแลง ได้ปลา ได้เนื้อหมู เนื้อหมูโลละเท่าไหร่ โลละแปดสิบพันพี่น้อง เป็นเงินกีบก็ร้อย เออ เป็นเงินบาทร้อยกว่าบาท บรรยากาศอยู่โรงเรียน ตอนนี้เด็กๆก็เลิก จากการเรียนแล้วแหละ แต่ว่าพากันแล่นหลิ้น ถ้าเวลาเลิกเมื่อบ้านเมื่อเรือน แดดพี่น้องเอ้ย น้องมะนาว จะไปหลิ้นทางใดแล้วแล่นวอกแล่นวาวก็มีนักเรียนกัน เด็กๆ <laughs> โอ้ ช่วงนี้กำลังพากันฮิตเฮ็ดว่าว อืมเอ้าเอ้า <laughs> โอเคแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทางใดก็วนเวียนอยู่แต่นำแถวบ้านแถวเฮือน แถวสวนนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวในเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อ